101แต้มครับผม ปิดหนึ่งตัวครับ นี่นะครับเพื่อนๆหนึ่งตัวครับ นี่ได้ครับ อ้าวนี่ครับหมานแล้วครับ นี่ครับผม สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ครับเจอกับ ช่องหนุ่มโคราชอีกแล้วนะครับเช่นเคยนะครับผม วันนี้ครับพามาดักหนูครับที่เดิมครับหมายเดิมครับ มาดูซิว่าจะได้หรือเปล่าครับแต่ตอนนี้ฝนก็เริ่มมาแล้วครับ นี่ครับฝนเริ่มมาแล้วครับ ไม่รู้ว่าจะ ใส่เสร็จหรือเปล่าครับฝนมาแล้วครับตอนนี้เป็นเวลา4 โมงเย็นนะครับผม ไปเริ่มใส่ขั้นแรกกันเลยนะครับ ไปเลยครับ ใส่ขั้นแรกกันเลยนี่ครับ ทางหนูครับผม นี่ครับเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าครับนี่ครับ เป็นทางครับ เสียบไปเลย ดัก ห่างจากพื้นดินหน่อยๆนะครับ ไป อุ้ยนี่ครับผม เราใส่ไปเรื่อยๆนะครับผม นี่นะ มันจะวิ่งลงมาตรงนี้นะ เฟิร์บ ไป คันที่5แล้วครับ ไป เรื่อยๆเหยียบไว้ตรงนี้นะ นี่ครับ นี่นะครับ ลมอาจจะแรงสักนิดนึงนะครับ เห็นไหมเห็นธงเราปิวๆไหม ข้าวนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะครับ ไปเราดักกันไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆดูกันชมคลิปยาวๆเลยครับเพื่อนๆ ไป หนูชอบใส่ทางที่มันแคบๆนะครับเพราะว่ามันจะได้เข้าแบบ พอดีครับ นี่ครับ เห็นป่ะ นี่ครับ ใส่ไว้ตรงนี้ โอ้ดินแข็งมากเลย โอ้โหดินแข็งมาก นี่ครับ ไป คันสุดท้ายแล้วครับผม ครับตอนนี้ก็ใส่มาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่มา18คันนะครับผม เรามาลุ้นกันเลยครับตอนกลางคืนนะครับจะหมานหรือไม่หมานครับมาแล้วครับเพื่อนๆไป ยามบ่วงกันตอนกลางคืนครับคันแรกครับผม ยังไม่วิ่งครับผม คันที่สองอ่ะวิ่งไหม อุ้ย คันที่สองวิ่งครับ นี่ครับ เดี๋ยวขอทำบ่วงก่อนครับ ตอนนี้ทำเสร็จแล้วครับไป นี่ครับ อันนี้ก็ไม่วิ่งครับ จะหมานไหม อันนี้ เหมือนฝนจะตกด้วยครับ อันนี้ครับ อันนี้ก็ยังไม่วิ่งนะครับ ไปดูกันเรื่อยๆเงียบเลยครับ ดูกันเรื่อยๆครับ เอา ติดครับ นี่ครับนี่ครับ เห็นหรือเปล่าครับ ติดนะครับเนี่ย การมันหน่อย เรียบร้อย หนึ่งแต้มครับผม ปิดชีพมันหน่อย นี่นะครับ นี่หนึ่งแต้ม ไป ชมกันต่อ ยังไม่วิ่งครับ เงียบเลย คันสุดท้าย คันสุดท้ายก็รูดครับ ขอทำบ่วงนะครับ สรุปนะครับ คืนนี้ครับได้ตัวเดียวนะครับผม แต้มเดียวนะครับ เช้ามาลุ้นเช้ากันนะครับว่าจะได้เพิ่มมาอีกไหม รอไปลุ้นเช้ากันนะครับดีเช้าๆครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับ มาสายหน่อยฝนตก จากเมื่อคืนครับได้ตัวหนึ่งครับดูสภาพรถโอ้ โหดูทางเข้าเลย ไป ลุยคันแรกกันเลยนะครับ เฮ้ย คันแรกกันเลย โอ้โหไม่วิ่งเลยครับ คันนี้รูดเมื่อคืนก็ไม่วิ่งแล้ว แต่ผมจะดูแล้วผมจะเก็บมาจากด้านหลังนะครับ โอ้คันนี้วิ่งครับ แต่ไม่ได้ตัว คันนี้ไม่วิ่ง คันนี้ก็ไม่วิ่ง ฝนตกครับ ไม่รู้จะได้ตัวบ้างหรือเปล่า อ๋อคันนี้ ไม่วิ่งครับ โอ้นี่ครับ เรียบร้อย หนึ่งตัวครับ นี่นะครับเพื่อนๆหนึ่งตัวครับ นี่หนึ่งตัวแล้วไปมันหมานครับไว้ตรงนี้กัน มีไหมเอ่ย ไป โอ้ไม่ได้ไม่วิ่งเลยครับไป เนี่ยคันนี้ ก็วิ่งครับแต่ไม่ได้ตัวครับ นี่ครับบรรยากาศเช้าๆครับ ฝนตก ไปปล่อยๆนะครับผม นี่ โอ้คันนี้ก็ไม่ได้ครับ ต้องรีบเก็บครับเพราะว่า ฝนเริ่มมาแล้วครับ พวกนี้นะครับ ไม่ได้เลยครับ เงียบเลยครับ ทางสวยมากครับเงียบเลยครับ เอานี่ครับได้ครับ อ้าวนี่ครับหมานแล้วครับ นี่ครับผม2 แต้มแล้วครับผมไป นี่ครับได้หรือเปล่า โอ้โหไม่ได้เฮ้ย ไม่ได้ครับผม ไปสองคันสุดท้าย คันนี้ก็ยังไม่ได้เหมือนเดิมครับ เก่งจริงๆครับหนู คันสุดท้ายครับผม โอ้ก็ไม่ได้ครับผม ไปเดี๋ยวไปดูยอดรวมกันเลยตอนนี้ฝนเริ่มปล่อยแล้วครับ เดี๋ยวไปดูยอดรวมกันเลยนะครับก็นี่ครับเพื่อนๆยอดรวมครับวันนี้เช้านี้ครับผม เมื่อคืนได้1ตัวนะครับเช้านี้ได้2ตัวนะครับผม ฝนตกนะครับเพื่อนสำหรับคลิปนี้ก็ได้แค่3ตัวเอง ก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มโคราชด้วยนะครับผม เดี๋ยว หนุ่มโคราชจะ ได้ออกมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มโคราชนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามครับขอบคุณครับ บาย